ปูนี่ปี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 แซ่บหลายปูนี่ปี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 แซ่บหลายโอ้ยเราจะไม่แต่เลย แต่เอ๋พี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสู้คนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่ นี่เสียงอย่างบ่มันเป็นรถขายไอติมได้ติวิ่งติวิ่งน่ะเคียงซักผ้า ซักผ้าเร็วๆพี่น้องเอ้ยมันนี่ฝนกระตกฝนกระตกเวลาสิตุสตุมสิเข่าสิตุมมาสั่นวันสตุมก็คือแบบว่าพายุพายุสิเข่าพี่น้องอืมก็ขยับดีๆก่อนนะขยับแบบว่าสุดยอดก่อนขยับให้มันสุดยอดก่อน บ่เลยจะไม่แต่งเลย อันนี้อีหยังนี่อุ้ยลืมถ่ายพวกเจ้าเบิ่งดีๆเนาะเฮ็ดจังไดเนาะจังไดจังสิเฮ็ดให้พวกเจ้าเบิ่งได้ มันบ่ได้แล้วมันเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาผ้าก่อนแป๊บนึงมันแล้วจ้าได้ผ้ามาอันนี้บ่เป็นผ้าอันนี้เป็นอันน้ำช็อกโกแลตช็อกโกแลต shake ไอศกรีมปั่นไอศกรีมช็อกโกแลต shake ปั่นบ่เลือดสมัยแตนเลยได้ผ้ามาพร้อมนี่สิเอานี่พวกเจ้าเบิ่งคักอันนี้เป็นต้มหัวปลาใส่อันผักอีหุ่มบ่เลือดสมัยแตนเลย นี่เฮ็ดจังไดล่ะโอ้มันหนักเนาะบ่ นี่นี่นี่ก็อยากอ้างให้อ้างนะเห็นไหมนี่อย่าเพิ่มได้ บ่ บ่ล่ะอู้พี่น้อง <laughs> อ้างไปเท่านี้แหละ แล้วสมัยแตนเลยให้สุกมานี่อายขึ้นหวนๆนี่อาหารมาที่นี่ก่อนมันจังสิบ่เคียง เออสินะแม่นี่เห็นบ่ใส่ผักอีหุ่มน้ำนี่ขอชิมก่อน ขอชิมก่อนนะเธอ เฮ็ดกับข้าวบ่ได้ชิมได้นี่เพราะว่ากะเอาไงกะเอาเพราะเฮ็ดประจำไงก็เลยฮู้รสชาติมันไงบ่แดงจึงครึ่งเลยน้ำมันน่ะ ต้มส้มหัวปลา ใส่ผักอีหุ่มแล้วก็ใส่ดอกแค่ใส่บักเขีย ใส่ถั่วพูที่แน่ๆใส่กระทะ โบ้เลยไม่แต่เลย ข้อกับห้องละแล้วล่ะ นี่ง่ายแล้วนี่จะได้เห็นน้ำกันเลย น้ำ น้ำนะเธอน้ำเอ้าฟ้ากับว่าแปะตัวนี้เอ้ย ฟ้ากับว่าเปิดตัวนี้ หิวเข่าสิฟ้ากินเข่าสิไปอันช้อปปิ้ง โอ้ โบ้เลยจะไม่แต่เลย นี่ เชียดโชคดีจากพี่น้องสุขุสู้คนเป็นตาแสบบ่อันเฮ็ดเองนะนี่สิบอกให้ เลิศพี่น้องเลิศ สมัยแต่เลยปั่นใส่นมเลยนี่ ยายชมพูสายนมเยอะๆยายชมพูสายนมเยอะๆปั่นใส่นม นมนั่นนมเดลี่ฟาร์ม ใส่นมแล้วก็ใส่อันไอติม ที่แน่ๆใส่เครื่องปั่น มันก็เลิศบัดที่นี่ลุยบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยลุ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 ย ในเบิ้งข้าวนั่นบ่ <laughs> ข้าวหลายมือแล้วล่ะอาทิตย์ที่แล้วแล้วล่ะอันที่ว่าอัน ยังก็พี่สมปองพี่สมปองน่ะบวชโดนซื้อเนาะ <laughs> บวชตั้งสามสิบปีโอ้ยพอซื้อของมากอะท่าตีท่าต่อยแล้วนี่ก็ไปขอโทษคุณภาษีหรอกวะ <laughs> คุณภาษีกับว่าท่าตีดอกคุณภาษีบอกยัดปากแตกจังเลย <laughs> ยัดปากแตกเอาคุณสมปองกับที่แบบ เตะให้ท่าตีท่าต่อยยัดปากแตกกันมา ไปมาคุณภาษีก็บอกว่า บ่ดอกบ่อยากท่าตีท่าต่อย <laughs> แล้วนี่คุณสมปองก็ไปขอโทษภาษีแล้ว บวชโดนซื่อๆตัวนี้โอ้ย ซื้อออกมาก็มาเป็นนักเลงนี่มันเป็นนักร้องบอก เห็นบอกว่าออกข้าวทุกวันไปแอบมักคุณบุ๋มปฏิ <laughs> ก็ขอได้อยากมานี่แหละ พระนี่บวชโดนซื่อๆได้ซื้อออกมาไม่ประโยชน์ยังไง <laughs> อืม พอลงนึก ก็ คำเขาว่าง เสียงนั่นเสียง นี่บอกว่าทำไมยายเอาข้าววางนี้ตกปกตกปกเนี่ย โอ้ยยังผู้ชายจะอ่านเบื้องมัน ในห้องน้ำกินมาแล้วเอาข้าววางเขียงไปเวลาเขาเห็นกับข้าวเขาก็ซอยซอยในเขียงแบบเขาบ่เป็นอย่างนี้ นี่แหละเบิ่งเอาคุณใดมักไปวัดไปว่า ก็ไม่ได้ว่าเพิ่นบอกว่าเขาแค่วิจารณ์นะ เขาเป็นคนเสียงนะ ก็เบิ่งเอาเบิ่งข้าวเอาพิจารณาเอาเนาะ ก็ยังความคิดยันผู้นี่ ยันผู้กับติดตามในสมัยเป็นบวชเนาะแต่เป็นบวชที่เป็นเทศนะ ก็บอกคอยสำรวมไปได้ดอก อืม สำรวมไปสำรวมไปจนได้สึกหรอคือว่าหรออืม ว่าเรื่องการเมี่ยงหลายๆก็ได้จนได้สึกเนาะ แล้วเพิ่นว่าเป็นพระก็อยู่ส่วนพระคือว่าน่ะ พอสึกออกมาแล้วก็มาเป็นนักเลงขาตีขาต้อยเป็นนักร้องก็ว่ากันไปเอ้า เป็นยังก็เป็นก็อย่าลืมเป็นคนดีเด้อคุณสมปองเอ้ย <laughs> เป็นยังก็เป็นแต่อย่าลืมเป็นคนดีเด้อแฟนคลับเพิ่นก็จะมาถล่มยายผู้เด้อ นี่ยายผู้เว้าแค่แบบว่าวิจารณ์ซื่อ อือ จับ นี่แหละ ยายผู้แบบทำบุญที่วัดจังซี่ล่ะ ขี้คร้านไปเฮ็ดบุญอยู่วัด เรื่องมาก ไปเฮ็ดบุญอยู่วัดแล้วก็ซ่องป่าป่าแล้วก็ซ่องขาวแล้วก็ซ่องกฐินอยู่หั่น บ่ฮู้ว่าประชาชนเดือดร้อนประชาชนบ่มีเอา เงินสิกินหรอก มันไปเซ็กซ่องผักปลาซ่องกฐินซ่องหยังบ่ฮู้สาปปีซ่องรถ เฮ็ดบุญอยู่บ้านเฮ็ดบุญกับลูกกับผัวเด้อพี่น้องสบายใจ ก็ฟังคือกับไม่หยังหรอก หาเรื่องมาเว้าหาเรื่องมาจมคือว่าน่ะ แต่ว่ายังผู้เว้ามาเป็นความจริงมาเด้ อีหลีเด้ บวชมาสามสิบปีพอสึกมาได้บ่กี่มื้อท่าตีท่าต่อยเนาะเนาะ ไปเป็นนักหลกนักร้องไปเป็นหยังก็ไปเป็นแต่อย่าลืมเป็นคนดีเด้อ อืม เสียดายพะเลียงกันหรอกว่าอืมเสียดายพะเลียงที่ห่มมากว่ะ อืม จับ หัวปลาอืม หัวปลานั่นแหละหัวปลาตะเพียนอืม ปลาตะเพียนตัวน้อยใหญ่ปลาอีหุ่ม ปลาอีหุ่มปลาอีหุ่มอืมพอใหญ่มากที่อย่างปลาอีหุ่ม แกงสมให้รับกิโลละหมัก ว่าหูดกินหูดกิน มันมาแกงส้ม ใส่นี่อันแกงส้มใส่อันนั้นแม่นปลาปัสใส่ให้เล่าไหมโอ้ยเหมือนใส่อันเห็ดให้เล่าพร้อมแชมปินองอ่ะโอ้ยเราหมักค่ะ กินจนหมดหม้อเมื่อวานนี่แกงเรามันขึ้น มื้อนี้ยังพูดกับมาซัดแกงหัวปลาซะ เพราะยังมากินหัวปลาไหม นี่พูดขันมักหัวปลาเลยมันบ่ค่อยมักตีนปานไหนเด้ มักดูดกระดูกมันมักดูดก้างไปจังซั่น มันแซ่บ ลอตเตอรี่มามื้อนี้เด้อ ลอตเตอรี่มามื้อนี้ ผู้ใดอยากได้ลอตเตอรี่ก็ ทักมาหายายผู้เด้อ ก็รู้ว่าจะทักมาหายายผู้ได้ ถ้ายายทำตัวจริงนะเนี่ย เอา ก็ทักมาหายายจะพูดกับยายจะพูดนั่นแหละอืม ขนาดส่งเสียงไปแล้วเด้ ใช่เสียงยายหรือเปล่าเนี่ยเอาก็ได้หรอก แต่ยายชมพูนี่แหละอืม มันจะซื้อเลขหนูกลัวเป็นมิจฉาชีพท่าน อ่าทักมาเพจยายชมพูมันไม่มีมิจฉาชีพ แอดมินกับบ่มีมีแต่ยายชมพู่นี่แหละอืม อืมกระดูกมันเลย กระดูกมัน กระดูกปลา ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนปลาตะเพียน ซื้อลอตเตอรี่กับยายชมพู่มีผิดหวัง ซื้อเด้อ ถูกปุ๊บโอนเงินให้ปั๊บเลย มันมีการโกงลูกค้าตักสิโกงที่หยังโกงกับว่าพ่อหลังผู้รวยดอกพี่น้องเอ้ยโกงคนน่ะอืมอีหลีจะไปโกงคนเด้อขายของออนลงออนไลน์จะไปหาโกงลูกค้ามันบ่ดีบ่เป็นแนว ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานพ่อกับแม่สอนไว้ จำเอา ตอนเป็นเด็กน้อยนะ พ่อกับแม่ที่สอนลูกดีดีเลย ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานไปใส่มาใส่จะไปลักเล็กขโมยน้อย จะไป อัน ขี่โกง แล้วไปขี่ตัว